พาคุณสามีไปวิ่งมาราธอน และก็ทิ้งลูกๆ3คนไว้ที่กรุงเทพเป็นครั้งแรกที่การเดินทางไม่มีเด็กๆ
ด้วยกัน ได้ยินไปถึงชั้น ground floor แล้ว วุ่นวายจริงๆเลย
Choppy, choppy. Okay, good boy.
ทำอะไร
รับนักวิ่ง
ขอบสนามเลยจ้า แล้วมาแล้วพวกเรานะ อยู่ไหน
พี่แมท พี่ เจ็บคอเรียกพี่แมทหลายทีแล้ว คนโดนจุกไม่ได้ตะโกนเลย Daily
Dean's Plus. Yeah.
ไม่ได้นอนเลย ใช้เช้ามาก
ก็ได้นอนนะ2 ชั่วโมงไม่พอ
ไม่พอ
จะบิน8 โมงแล้ว
พาคุณสามีไปวิ่งมาราธอน และก็ทิ้งลูกๆ3คนไว้ที่กรุงเทพเป็นครั้งแรกที่การเดินทางไม่มีเด็ก
สุด
ๆ ในรอบกี่ปีนะคะ ที่ไม่มีเด็กๆ
ๆก็7 ปีอย่างน้อยอะ เราอายุดีแลนเลย มาราธอนที่เกียวโตจะเป็นมาราธอนแรก น่าจะเป็นมาราธอนเดียวด้วย เพราะว่าซ้อมเหนื่อยเหลือเกิน วิ่งด้วยกันไหม
No ช้อปปิ้งกิน
ไอ้ไม่ได้มาเชียร์เหรอ
ไปเชียร์ไปเชียร์แต่ว่าไม่วิ่ง
เชียร์แล้วก็ช็อป
Yeah.
ขอบใจมาก Let's go.
รถไฟ Hello Kitty Daddy จะขึ้นรถไฟ Hello Kitty เหรอคะ
น่ารักมาก
Number one ใช้แรงงานพ่อก่อนเลยอย่าอย่าอย่าทุกอย่างเป็น Hello Kitty
ถึงแล้วนะจ๊ะ
ถึงแล้วต้องกินสิ่งแรก
ของโปรดของชอบ เดี๋ยวจะขนกลับไปอีก
<laughs>
แต่ตอนนี้กินได้เพราะว่ากำลังโหลดไปเพื่อที่จะไปวิ่งมาราธอนในอีก3
จะไปวิ่ง
วันเนาะ
Ready?
ได้อยู่นะ
ตอนนี้รอรถไฟ
ตอนนี้เข้าโรงแรมก่อน ไม่ได้นั่งรถไฟมานานนะที่นี่ ปกตินั่งแต่รถกับเด็กๆ เพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกขึ้นรถไฟเดี๋ยวจะไปป่วนคนอื่น
รถตู้รถตู้
แต่วันนี้ลุย 2 คนเราก็ได้หมดนะจ๊ะ
ตอนนี้สบาย สบาย
โอเคนะ
ใครอะใครอะมาปาปารัสซี่เรา
วันนี้เราจะต้องมาตัดผม เพราะว่าตอนนี้เหมือนดัสติน่าอีกแล้ว
ดัสติน่ายายชอบดัสติน่า
ไม่ใช่ละผมเข้าตาหมดแล้ว
I want this one. Out.
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย bye bye ได้ bye bye ไหนลูกตัดผมไหมตัดผมใช่ไหมนั่งรถใช่ไหม บึ้นบึ้นนะโอเค ดัสตินถึงไหนแล้วดัสติน ไหนดัสตินมายัง นาดักมายังไหนไหนดัส
เรียกอะครับ ด้วยกัน เดี๋ยวครับเดี๋ยวลงใจเย็นๆใจร่มๆนี่ไงครับขึ้นมาแล้วครับ ทางนี้ครับ ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ได้ยินไปถึงชั้นกาวคอแล้ว โอ้ยวุ่นวายจริงๆเลยฮะ
ว้าว เย้ สวัสดีครับ เขินแล้วเขินแล้วเขินแล้ว
ทำอะไรกันคะที่นี่
รับบิบวิ่งค่ะ
นี่คือจุดที่เราจะมาเข้าเส้นชัยที่นี่กันค่ะพี่แมท
ใช่ใช่พี่แมทดูไว้เลยเพราะว่า
สตาร์ทแล้วก็จบที่นี่เหรอ
ใช่
แต่เจอกันใช่ไหมที่นี่
เจอ
ไม่หลงกันนะใครจะจบก่อนเนี่ย
พี่
นี่
แล้วเลย
สองคนนี้
หนูให้พี่ตามด้วยพี่เดียในฐานะที่แบบเราเรียงตาม
พี่แมทคนแรกพี่แมทจะรอน้องๆปะคะ
โอ้ย
พนันเลยดีกว่าใครแรกเล่นพนันกันเลยแบบใครใกล้เวลาที่ตัวเองกำหนดได้มากที่สุด
หนูยังไม่กล้ากำหนดเวลาตัวเอง
จริง100 200พี่โยคนแรกพี่แมทคนที่สองน้องเดียแล้วก็น้องน้ำ
แล้วก็น้องน้ำนุ่นในฐานะเป็นน้องเล็ก
นั่นแหละ
เราต้องวิ่งตามพี่
ด้วย
โอ้คนวิ่งกี่คนเนี่ย
17,000ใช่ปะ
17,000ใช่ไหม เจ้าหน้าที่ก็จะแต่งตัวกันแบบว่าชัดเจน ID check ของต่างชาติอยู่นี่
คนนี้ค่ะ
นักวิ่งโอลิมปิกของประเทศญี่ปุ่น
ที่
2 ชั่วโมง 22 นาที
ซึ่งพี่แมทจะทำได้
เราก็ประมาณนี้แหละ คูณ2คูณ3
เราอยู่ไหนคะ
เราก็ยังอยู่
ห้องน้ำที่3เขาซ้อมวันละเขาซ้อม เดือนละ800 กิโลตอนช่วงแข่งโอลิมปิก
ซึ่งพี่แมทบอกว่าถึงไหมปกติตัวเอง
ทั้งชีวิตวิ่งไม่ถึง800 กิโล
ยูทูบเบอร์นี่ไงกำลังเก็บภาพยูทูบเบอร์เก็บภาพอยู่เราเป็นยูทูบเบอร์อันนี้เซเลบริตี้นะคะร่วมงานเซเลบริตี้
เซเลบริตี้
ส่วนดิฉันเป็นยูทูบเบอร์
ลิเดียสรันรัตน์เป็นยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์นะคะ ตอนนี้ที่แค่เราจะดูอะไรคะ
Museum of Beauty นะครับในวาโก้
museum เสื้อในนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่กันในพิพิธภัณฑ์วาโก้ผู้ให้ความสนับสนุนของมาราธอนเกียวโตในรอบนี้ ใช่ไหมคะ
ไม่ เป็นสปอนเซอร์หลักเลย
สปอนเซอร์หลัก
ที่จะเป็น museum เป็นประวัติของ วาโก้นะครับ
นี
ของเราต้องฝั่งนี้
่
อะไรคะ จะซื้อให้ใส่เหรอ
ไม่ชอบคนนี้
ชอบ ชอบคนนี้ ชุด baby ชอบสีไหนคะ ชอบสีไหน
ไม่แดงก็ดำไม่แดงก็ดำไม่แดงก็ดำ
สีไหนคะ
Something for everybody อาบน้ำเหรอคะหรือว่าไงฮะ
ท่าน้ำอยู่นี่
นี่นะคะ
อ๋อโอเค
ฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำนานแล้วนะ
ไม่คือขี้เกียจสระผม
แม่นะ
นี่ไง
พวกเราขี้เกียจนะคะ เราก็เลยต้องใส่ไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
กันเทปัญญากีเดี๋ยวควันมันเหม็น
นี่ไงนี่ไง
นี่นำขอบคุณนะคะที่ไปหามาให้น้องๆ
ใช่ขอบคุณ
ผิดข้าง <laughs> ไม่ใช่ซุปเปอร์แมน
อ้าว ของบิน เช้าวันที่ 17 นะครับ ก่อนวิ่งมาราธอนเกียวโต 1 วันครับ ออกมา วิ่งวอร์มชมวิวหน่อย สวยสุดๆครับ เกียวโต โอเค วิ่งวอร์มเสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้ 2-3 โลเอง แต่ก็ได้เห็นละ ว่าทำไมเกียวโตมาราธอนถึงขึ้นชื่อว่าเป็น หนึ่งในมาราธอนที่สวยงามที่สุดในโลกครับ ไม่ใช่ World Major แต่ว่าใครๆก็อยากมาวิ่งที่นี่ เพราะนั้น พร้อมลุยพรุ่งนี้ Let's go ขอจบสวยๆนะจ๊ะ
ตอนนี้มาเที่ยวที่วัด1วันก่อนจะวิ่งเดินเยอะไม่ได้นะคะ วัดสวยมาก ว้าว look at that
1,600 กว่าวัดและศาลเจ้าในเมือง เกียวโต นี่สวยมาก
สวยมาก
So this is in a movie.
The Last Samurai อ่ะ อันนี้เขาบอกว่าจะต้องไป ไหว้ ขอพร แล้วก็ต้องเสี่ยงเซียมซีแต่ว่าที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันก็คือถ้าได้เสร็จปุ๊บคำทำนายเนี่ยเราต้องไปจุ่มในน้ำแบบนี้นี่ ต้องไหว้ก่อนโค้งสองรอบ แล้วเสร็จก็ค่อยโยนเหรียญ ลงไป แล้วเสร็จก็ขอพร no ผิดไม่ใช่ ต้อง
มั่วละ
<laughs> เขาบอกว่าต้องโค้งก่อนสองที แล้วค่อยปรบมืออีกสองที ขอพร ขอพรให้จบปุ๊บ แล้วค่อยโค้งอีกหนึ่งที แล้วก็ต้องเนี่ยโยนเหรียญลงไปโยนเหรียญลงไปตอนไหนนะ <laughs> ตอนแรกเลยหรือเปล่า
ครับ ขอให้สำเร็จกับการ ไหว้พระขอพรของคุณนะครับ ในรอบนี้
ไงนะคะ
จะผิดจะถูกไม่เป็นไรครับ พระไม่ได้ว่าอะไรเรา
พอไม่ได้ว่า เดี๋ยวก่อนเราต้องทำให้ถูก
มีความตั้งใจเรามีความตั้งใจที่ดี
ค่ะคือมันต้องนะคะก็คือต้องโค้งก่อนหนึ่งที
โค้งก่อนสองครั้งตบมือสองครั้งแล้วก็อธิษฐานแล้วก็โค้งอีกครั้งหนึ่ง
เอา โค้งสองครั้ง แล้วเหรียญตอนไหนคะ
โยนก่อนเลยครับ
คือโยนก่อนแล้วค่อยโค้งสองที
ก่อนเลย
ตรงนี้ขอเรื่องความรักเรื่องครอบครัว ตามนั้นเดี๋ยวจะไปโยนเหรียญก่อน
ค่ะ
อ๋อต้องล้างมือก่อน ต้องเหรียญนะ
เหรียญไม่ต้องล้างล้างแค่มือครับ
ล้าง
ล้างแค่มือ
เดี๋ยวต้องล้างเดี๋ยวเอาลาวางเหรียญไว้นี่ก่อน มือสะอาดแล้วไหว้พระได้
เชิญค่ะ
อย่างแรก น้ำเต็มนะ
CMC นะคะ ต้องเอาไปจุ่มน้ำถึงจะขึ้นค่ะ ช่องนี้ความรัก
ช่องอื่นคือ
ช่องอื่นก็มีเรื่องการเดินทางความปรารถนาที่เราคาดหวังไว้
อ๋อจะขึ้นทุกช่องอย่างนี้เหรอ
ช่องต่างๆ ใช่เดี๋ยวเรามาลุ้นความรักโสดแล้วนะคะโสดมา 3-4 เดือนแล้วค่ะ
อ้าวนี่ไง
<laughs> ขายของผ่านลีเดีย Channel เลยนะคะ
ฮะ
โสดค่ะ
โสดค่ะ
โสดนะ
แต่คน
ใคร
คะแม่
จีบเยอะนะแต่คนจีบเยอะอยู่ว่า
สนใจติดต่อได้ผ่านเบอร์ของ Marketing Manager ของช่องนี้นะคะ อันนี้ถ้าผลออกมาแล้วไม่ดีไม่สมหวังไม่ชอบเนี่ยเราก็เอามาผูกไว้เราจะไม่เอากลับไปด้วยแต่ถ้ามันดีก็เอากลับ แล้วว่าเป็นวัดจิ้งจอกเพราะว่าเขาเชื่อกันว่าสมัยนั้น มีจิ้งจอกวิ่งผ่านแล้วก็ทำให้ทุกอย่าง ของชาวนาแบบข้าวปลูกขึ้นแล้วก็ เกี่ยวข้าวได้เยอะก็เลยทำให้ทุกคนแบบร่ำรวย อู้ฟู่ วัดจิ้งจอก มาไหว้ ขอเรื่องความร่ำรวยความสำเร็จในหน้าที่การงาน ไหว้เสร็จแล้วขึ้นไปข้างบน มาไหว้พระก่อนวิ่งมาราธอนพรุ่งนี้นะพ่อ
Choppy, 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 choppy.
1, 2, 3, 4.
ต่อไปนะครับ Hot pants หนึ่งรอบ
Dion.
Hot pants
Here. Pat, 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 pat. Okay, good boy.
เมียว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 โอ้ no เอาเหมียวก่อน ขอบคุณค่ะ โชว์สิไหนขอโดทีลาหนึ่งรอบสิคะลูก ดูอุ๊ยมือเก็บหน่อย เก็บหน่อย มือสวยๆมือสวยๆยังไงนะมือสวยๆ โอ้โห hand in hand we hand in hand with โอ้โห
วันนี้เราจะเอาให้ถูกทั้งเพลงเลย แบบทุกเพลงด้วย
Good morning. Race day มาราธอนนะคะ พร้อมหรือยังคะพ่อ ทำอะไร <laughs> เก็บสินค้าอย่างดีนะคะ <laughs> ห้องวอร์มกล้ามเนื้อ พร้อมหรือยังคะ
Yes. Oh. Rolling.
<laughs> เราต้องเตรียมอะไรไปบ้างวันนี้
เตรียมตัว เตรียมเจล
เจลเตรียมหรือยังคะ
เตรียมทุกอย่าง วอร์มวอร์มวอร์ม
ขณะนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้าที่นี่
โมงแล้ว
แต่ที่เมืองไทยตี 4ฮัลโหลครับดิออน สวัสดีครับ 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 ยิ้มเหรอ ยิ้มเหรอ ยิ้มยิ้ม คิดถึงหรือเปล่า คิดถึงหม่ามี้หรือเปล่า
วางสายแล้วร้องไห้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
Hello Deon.
แล้วแลนดี้
อะไรครับกล่องเหรอครับ โอเค โอเค <laughs> คิดถึงนะครับ
ของเต็มเสื้อเลย เจลอาหารนั่นนี่
ยิมวิ่งมาราธอนพร้อมกันแล้วจ้า เสื้อส้มกันหมดเลยจ้า เป้าคือกี่ชั่วโมงคะ
4 กว่า
4 กว่า
ต่ำกว่า4 ครึ่งก็โอเคแล้ว
วิ่งให้สนุกทุกคนนะคะ
เย้
ไม่อยากให้ใครอยู่ใกล้เธอ
ไปเลยไปเลยไป
ทำอะไรเนี่ย ต้องการความหล่อลื่นเหรอคะ
<laughs>
มันดูมันแบบลึกลับลึกลับไงไม่รู้
นิดนึง
ทาอะไร
<laughs>
ทาหัวนมเหรอ
เดี๋ยวมันแสบ
ทำไมอะ
มันเสียดสีไง
หัวนมเสียดสีไม่ได้ต้องทาหัวนมนะคะ
เคยวิ่งไหมเนี่ยเคยวิ่งไหมเนี่ย
ไม่เคยไม่เคย
แสบ
นี่คือเทคนิคนะ เทคนิคของ
เทคนิค
นักวิ่ง
จักรแล้ด้วย
จริงอ่ะจักรแล้เสียดสีเหรอ แล้วขนมีไว้ทำอะไร ขนไม่ช่วยเหรอ
ไม่ช่วย
ทำอะไร คืออะไร
นักวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น
คุณแมทธิวดีน
คุณแมทธิวดีนทำอะไรอ่ะเมื่อกี้เห็น
เขาต้องการความหล่อลื่น
ไม่แล้วคุณก็คือยืนถ่ายอยู่ด้วยนะ
ยืนถ่ายอยู่เขาบอกว่านี่คือเทคนิคของนักวิ่ง
เราก็วิ่ง
ไปแล้วครับ
คู่เขาเราเขิน
ฝากดูแลหน่อยไปด้วยกันป่ะอยู่ด้วยกันป่ะ
อยู่ด้วยกันอยู่ดีเดียวกัน
บาย วันนี้เราเป็นสื่อมวลชนด้วยนะคะ นี่
ซิงเกอร์
ซิงจากซิงเกอร์เราเป็น press แล้วนะคะเราเข้าได้ขอบสนาม
จริงๆเมื่อกี้ต้องมาถ่ายรูปรวมด้วยนะคะ
จริงยูนิฟอร์มพร้อมมาก
เอาใหม่เลยค่ะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ขอบสนามเลยจ้า Start line อยู่ตรงนู้น
今年はもう思い切って
ตอนนี้พี่แมทคงตื่นเต้นมาก ส่วนเราง่วงมาก
大事です。そして苦しくなったら先ほど言ったよう
พี่แมทไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ตามไปเจอที่จุด 10 โล พี่แมทอยู่ตรงนี้นำอยู่ ขึ้นรถไฟ พี่แมทเขา10โมง9นาทีจะถึง 10 โล ทันไหม นึกว่าเรา Amazing Race กันอยู่ตอนนี้
เราก็วิ่งแข่งไปกับเวลา
แข่งไปด้วย ไปถึงด้วยก็วิ่งลงไปเพื่อให้ทัน mark 10 โล เอาล่ะ รถไฟมาแล้ว ทันไหม
เดี๋ยวเราดักเอาขบวน
ไม่ลุ้นลุ้น
เรากำลังขึ้นรถไฟ ไปที่ checkpoint กุ้งค่ะ กรี๊ดจะถึงแล้วพ่อ ถึงแล้ว หยอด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 
ให้เขาเปิดนะวัดอยู่ข้างหน้าค่ะ
วัดอยู่ข้างหน้านี้แล้วเราต้องไปแล้ว
ใกล้แล้ว
นี่ใกล้10แล้ว ใกล้10แล้ว
ใกล้10แล้วทัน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 
ทันทันทัน ไปแล้ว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 พวกเรามา ทันยังไม่ถึง อยู่ไหน จะถึงแล้ว200 เมตร Come on!
Thank you.
จุด30 โลมาถึงแล้ว แต่ดิฉันยมมากค่ะตอนนี้ แพนเค้กเผื่อพ่อจะกิน พ่อยังไม่มา
พี่แมท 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 พี่
Cause baby I, yeah, didn't forget you.
เจ็บคอเรียกพี่แมทหลายทีแล้ว
คนโดนจุกไม่ได้ตะโกนเลย
จุกทีเดียวแล้วไปเลย โอ้ยตายตายตาย
ถึงเส้นชัยแล้ว จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เราตื่นเต้น อยู่ไหนอยู่ไหน ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่อยู่นี่เราอยู่นี่ Come on! เก่งมาก พ่อเก่งมาก เย้
ขอบคุณพี่ก๊อฟครับขอบคุณมากครับมากครับ
สุดยอด สุดยอดสุดยอด I have pancakes for you.
โอ้ ขอบคุณครับ
อ่ะ ไป
โอ้โหของโปรด
รางวัล
จบมาราธอนแล้ว พ่อได้เวลาที่ต้องการหรือเปล่าจ๊ะ
ช้ากว่าอยากนิดนึง
ไม่ช้า
ช้ากว่าเป้า
ช้ากว่าเป้าไปกี่นาทีเอง
โอ้โหก็10 กว่านาที
แป๊บเดียว เย้
ไม่เป็นไร
เก่งมาก
รอบหน้ามาราธอนหน้าเอาใหม่ กดให้ดีกว่านี้
เก่งมากพ่อ นั่งกินสิคะพ่อ นั่งไม่ได้ <laughs> ค่อยๆนั่งค่อยๆนั่งยืดก่อนยืด ยืดยืด ยืดยืด
เกียวโตมารา
ตาน เก่งมากพ่อ วันนี้มาเที่ยววัดอีกหนึ่งวันนะคะ
เคียวมิซูเดระ วัดบนเขา
เรากินอยู่อร่อยไหมคะ
อืม ยอดเยี่ยม
อร่อยมาก สู้ไหมคะพ่อ ขาไม่ไหวแล้วหลังจากมาราธอน
เด็กๆยังเดินได้เลยดูดิ
เด็กๆก็เดินได้แต่พ่อได้ไหมเนี่ยพ่ออะฮะหลังจากมาราธอนเนี่ยขาเดี้ยงแล้ว
ไม่รู้มันจะ หมดแรงตอนไหนไง
เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วนะถึงลูกยัง
คิดถึงเนี่ยโอ้โห มาขนาดนี้5 วันไม่เคยห่างขนาดนี้มาก่อน
Marathon finisher 42 โล
พร้อม
พ่อเก่งมาก
พร้อมหลับแล้วเนี่ย
พ่อเก่งมาก
ช้าไปหน่อย
ไม่เห็นช้าเลย First marathon ครั้งแรกในชีวิต เก่งมากแล้วค่ะพ่อ
วิวสวยมาก
อยากได้รางวัลอะไรคะ
ได้รางวัล ได้แล้วไงได้เหรียญ
อ๋อโอเค แล้วอยากได้รางวัลอะไรจากภรรยาคะ
ก็ไม่มีอะไรนะ ไปร้านหลุยส์ไปตอง
<laughs> Waiting for something smart comments Matthew style. <laughs>